สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขารู้สึกยังไง และอยากที่จะสื่อสารอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับพลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ ความรู้สึกลึกๆของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจคุณเขารู้สึกยังไง และอยากที่จะสื่อสารอะไรกับคุณในค่ำคืนนี้ เป็นพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของสามถ้วยการตกอยู่ในตำแหน่งปัญหาความขัดแย้ง การที่มีคนคนหนึ่งดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะ เป็นพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่ไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ชัดเจน กับคนที่ไม่ได้จริงใจก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความจริง ความชัดเจนหนึ่งดาบอุปสรรคจะเข้ามาสักเพียงใด คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกในตอนนี้ของคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่การที่ฝ่าฟันไปข้างหน้าของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Cups การช่วยเหลือการเกื้อกูล คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่รักษากับความรู้สึกกับแคร์กับความรู้สึกของคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ หรือคนรอบข้างของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่การติดต่อ การสื่อสาร การพูด การคุย มีพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งอาจจะมีการที่จะติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอนะ คุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณ อดีตที่ผ่านไปแล้ว มันคงย้อนกลับไปไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึงนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีไพ่ของ Wheel of Fortune ดาวพฤหัส เป็นพลังงานไพ่กามมาจากนะครับ เป็นพลังงานการการเวลาที่รวดเร็ว อยากหวังในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ลงมือทำ ใช้วันเวลาให้ดีที่สุดสำหรับตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Judgment เป็นไพ่ของการหลุดพ้น การตื่นรู้ การหลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมของคนคนหนึ่งก็ได้นะ การถือกำเนิดใหม่ในตัวของคุณเอง การเห็นในความรู้สึกที่แท้จริง หรือการที่กำเนิดใหม่แห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่หกในเท้า เป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางแห่งชัยชนะ ความเสมอต้น ความเสมอปลาย คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทำอย่างเสมอต้นเสมอปลาย รักใครแล้ว รักจริงนะ เป็นพลังงานไพ่การที่เรามอบความรู้สึกให้กับใครสักคนหนึ่งแล้ว เราอยากให้เขากลับเห็นคุณค่าและแคร์กับความรู้สึกที่เราเป็นฝ่ายที่ ดูแลและห่วงใยกับใครสักคนหนึ่งก็ได้เป็นความรักที่อยากได้กับความรักที่เอาดูแลนะครับเป็นพลังงานไพ่ในห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมีพลังงานการที่มีความรู้สึกที่เจ็บปวดกับความรู้สึก กับคนคนหนึ่งที่ทำไว้กับเรากับอดีตที่ผ่านมาเป็นไพ่แห่งการที่เรากลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้มก็คือความสุขในตัวของเราเองหรือมีพลังงานการที่มีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายในวันนั้นไม่น่าที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปก็ได้นะมีคนที่อยากกลับมาง้อขอคืนดีพูดคุยเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่งสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้นะแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่กลับมานิ่งในวันที่เราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองในวันเวลาที่เราแคร์กับตัวเราเองในวันที่เรารักตัวเองมากขึ้นในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาทุ่มเทมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขมีคนที่อยากกลับมาปิดปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมีพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืน The Magician เป็นพลังงานไพ่คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษนะเป็นพลังงานไพ่คนที่เรียนรู้อะไรแล้วคุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไวนะเป็นพลังงานไพ่การที่คุณเรียนรู้มีประสบการณ์กับสิ่งที่ผ่านมาความมีเสน่ห์ในตัวคุณเองหรือมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ King of Swords เนี่ยคือความเป็นผู้นำในตัวคุณเองนะคุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับปัญหากับเรื่องราวเจ็บปวดกับเรื่องราวไม่ดีกับชีวิตแต่คุณเป็นคนที่แก้ไขกับปัญหาด้วยตัวคุณเองคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคุณเป็นคนที่เหมือนกับการที่อุปสรรคเข้ามาคุณจะเป็นคนที่แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและความเป็นไปในตัวของคุณเองก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่สายลมที่พัดผ่านก็คืออุปสรรคที่ผ่านไปแล้วนะ มีพลังงานไพ่การที่มีความรู้สึกที่ยังเสียใจกับใครสักคนหนึ่งกับการกระทำที่ผ่านมาในความในภายนอกอาจจะมีการที่เราเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเป็นคนที่เข้มแข็งแต่ภายในของเรายังมีความรู้สึกที่ยังเสียใจกับการกระทำของคนคนหนึ่งอยู่ก็ได้ในวันหนึ่งที่เราหลุดพ้นหรือในวันหนึ่งที่เราไม่แคร์กับความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาแล้วการที่เรามองไปข้างหน้าในตัวของเราเองมีไพ่แห่งการที่ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่จะ เดินก้าวไปจะเป็นฝ่ายเราที่จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองนะวันข้างหน้าเราไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่เรารู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันเราทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะมีพลังงานไพ่การกลับมาในโชคชะตาและวันเวลามีคนที่อยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากกลับมาพบเจอมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยมีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณก็ได้นะในทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับการที่ต่างฝ่าย ต่างมีอีโก้กันอยู่ก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่ King of Swords เนี่ย คนคนหนึ่งที่มีอีโก้กำลังที่จะลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทักทายกับคุณก่อน ติดต่อคุณก่อน ขอร้องคุณก่อน หรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังส่งข้อความมาหาคุณก็ได้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณว่าตอนนี้ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่การตื่นรู้การคิดได้ ในวันเวลาที่เขากลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นไพ่แห่งการที่ในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในชั่วครั้งชั่วคราว ในชั่วอารมณ์ชั่ววูบในการตัดสินใจของเขา ในวันที่เขากลับมาคิด ทบทวนในสิ่งที่เขาทำผิดไป มีคนที่อยากกลับมาแก้ไข มีคนที่อยากกลับมาทุ่มเท มีคนที่อยากกลับมาพิสูจน์ ความรักที่เขาอยากจะมอบให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ห้าถ้วยความผิดหวังความเสียใจ ถ้วยแห่งความรู้สึก ในวันนั้นเขาไม่น่าที่จะทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขานะ เป็นไพ่แห่งการที่เขาทำให้ทุกๆอย่างมันต้องจบ เขาทำให้ทุกๆอย่างมันต้องพัง กับอดีตที่ผ่านมา มีไพ่แห่งการเฝ้ารอ การรอคอย มีการที่ยังมีคนที่ยังรอคอยโอกาส รอคอยจังหวะ ที่ได้พบเจอกับคุณ ที่ได้พูดคุยกับคุณ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นคนที่อยากกลับเข้ามาแต่เหมือนคุณนะจะเป็นคนที่ยังโมโหเขาอยู่หรือการที่ยังโกรธเขาอยู่ก็ได้ เขาอาจจะรู้ว่าคุณยังโกรธเขาอยู่หรือการที่คุณไม่ให้อภัยกับเขาก็ได้นะ เป็นพลังงานการที่เขาตัดสินใจในตอนนี้ว่าจะติดต่อว่าจะกลับมาในความรักหรือการพูดคุยหรือการเคลียร์ใจ ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่มีค่าสำหรับความรู้สึกของเขาในตอนนี้ก็ได้ ในวันที่ห่างกัน ในวันที่อยู่ด้วยกันกับไม่เคยแคร์ ในวันที่อยู่ด้วยกันกับไม่เคยเห็นคุณค่า ในสิ่งดีๆที่มอบให้ ในวันที่ห่างไกลกัน ในวันเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรือเป็นพลังงานการที่ในวันเวลาที่เขาไม่ได้พบเจอคุณ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงสิ่งดีๆ และในวันนั้นที่คุณหยิบยื่นโอกาสดีๆ หรือความรักที่ดีให้กับเขา เป็นไพ่แห่งการที่หวงแหนนะ เป็นพลังงานไพ่การที่เหมือนกับการที่เขากำลังหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ กับสิ่งที่ตอนนี้ไม่มีคุณแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ เป็นห่วงแห่งความรัก เป็นพลังงานไพ่การที่มีคนที่ ห่วงใยกัน มีคนที่ยังผูกพันกัน มีคนที่ยังผูกมัดซึ่งกันและกัน Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ คิดถึงคนที่เคยห่วงใย และคิดถึงคนที่เคย support กับเขาก็ได้ การดูแลของคุณ ความห่วงใยกับคุณนะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณดูแลกับเขาทุกๆอย่างในวันนั้น มีพลังงานไพ่สิบเหรียญความเป็นครอบเป็นครัว การที่คุณกับเขาเคยพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันในวันนั้นก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณมีแบบแผนและเป้าหมายเดียวกับเขาก็ได้ ในวันนี้เหมือนเขาไปพบเจอใคร ใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนกับเขา ใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขา ใครคนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลัง ทำให้เขาเสียใจอยู่ในตอนนี้ก็ได้ หรือเป็นฝ่ายเขาที่พูดอะไรไม่ได้ในความรู้สึก ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ คุณเป็นฝ่ายที่ รับฟังทุกเรื่องของเขานะ รับฟังทุกเรื่องและทุกความรู้สึกของเขา คุณเคยให้กำลังใจเขา คุณเคย แก้ปัญหาไปด้วยกันก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Nine of Wands การ take action การเดินหน้าของคนคนหนึ่ง ในตอนเนี้ยในวันที่ห่างไกลกันทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เขารู้สึกถึงความรู้สึกลึกๆ ในตอนนั้นก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะคิดมาก การที่นอนไม่หลับในตอนนี้ของเขาก็ได้ หลับตาลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณ คิดถึงแต่เรื่องราวของคุณ น่ามีพลังงานไพ่ในหนึ่งดาบนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบ โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่า หรือเป็นพลังงานไพ่สายลมที่พัดผ่าน มีคนที่ฝากความคิดถึงมาหาคุณในค่ำคืนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Devil นะครับ ความพัฒนาการความหึงหวง เขาจะกลับเข้ามาในตอนนี้เขาจะหึงหวงคุณ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณจากเขาไปไหน เขาอยากเขาเป็นการที่กลับเข้ามาคลั่งรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ โอกาสแห่งการเริ่มต้นนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยแห่งสายน้ำ หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่แคร์กับความรู้สึก เห็นคุณค่าในหัวใจ หัวใจที่เรามอบให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราอยากได้รับการดูแล เราอยากได้รับการเอาใจใส่ เราอยากได้รับความรู้สึกที่แคร์แคร์กันอยู่ก็ได้นะ คนที่อายุน้อยกว่ากัน คนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เส้นทางแห่งชัยชนะ victory แห่งความสำเร็จ มีคนที่อยากกลับมาร่วมใช้วันเวลาด้วยกัน มีคนที่อยากกลับมาร่วมในเส้นทางเดินเดียวกับคุณ เขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆก้าว เขาอยากเดินเคียงข้าง เขาอยากเดินเคียงคู่กับคุณนะ การที่มีชัยชนะด้วยการมีความสำเร็จด้วยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ตอนนี้มีคนที่แคร์กับคุณในหัวใจในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ความจริง ความชัดเจนนะ การเดินหน้า เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณกับเขายังมีสิ่งที่เป็นคู่กันอยู่นะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขาอาจจะเป็นคู่คนที่เคยสัญญา คู่คนที่เคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาในวันนั้นอยากกลับมาในวันนี้ก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่ยังไม่หลุดพ้นซึ่งกันและกัน ผลวิบากกรรมบทเรียนที่เจ็บปวดที่เขารู้แล้วว่าใครคือคนที่แคร์เขา ว่าใครคือคนที่รักเขาในตอนนี้ก็ได้นะ อขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่อยากที่จะสื่อสาร มากับไพ่ในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าเขาอยากที่จะสื่อสาร อะไรมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ มีไพ่ของ The Temperance นะ สายใยที่ยังผูกพันนะ เป็นไพ่แห่งการที่เขาก็ยังรู้สึกถึงความผูกพัน รู้สึกถึงความผูกมัด ที่มีกับคุณก็ได้นะ ในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงกันอยู่ หรือจิตที่ผูกพัน หรือจิตที่ผูกมัด ที่ในวันนั้นที่คุณกับเขาเคยมีจิตใจที่เดียวกัน จิตใจที่ผูกพันกันนะ มีพลังงานไพ่ห้าถ้วย มีคนที่อยากพูดคำว่าขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเขาที่ทำผิด เป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่ทำให้คุณเจ็บปวดในวันนั้น เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บปวดในวันนี้ก็ได้นะ เป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จนะครับ เป็นพลังงานไพ่การเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือความเอาใจใส่ การดูแลความห่วงใย The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระหรือการที่เขากลับมาคิดได้ หรือการที่เขาตื่นรู้การกลับมามีสติว่าใครคือคนที่คอยเตือนเขา ว่าใครคือคนที่เคยบอกเขาในวันนั้นก็ได้ ห้าเหรียญ ในวันที่คุณไม่แคร์เขา ในวันที่คุณไม่สนใจเขา หรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ ที่ไม่ไม่เหลือใครเลยก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่ห้าเหรียญเนี่ยคือความโดดเดี่ยว คือความเหน็บหนาว หรือในตอนเนี้ยในวันเวลาที่เราเดินตามใครสักคนหนึ่ง เขากลับไม่เคยหันกลับมามอง ไม่เคยหันกลับมาแคร์ ในวันที่เรานิ่ง ในวันเวลาที่เราหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่ง จะมีคนที่เสียใจ จะมีคนที่เสียดาย จะมีคนที่ผิดหวังในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่สองไม้เท้า การร่วมอนาคต มีคนที่อยากกลับมาร่วมอนาคต ร่วมความหวังกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่สิบไม้เท้า การแบกภาระความรับผิดชอบ ในตอนนี้มีคนที่กำลังกลับมาเพื่อพิสูจน์ในตัวของเขาเองก็ได้นะ ในความทุ่มเทในการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ Wheel of Fortune โชคชะตา วันเวลาที่เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ หรือเป็นพลังงานไพ่แห่งการที่ในวันที่สิ้นสุด มีคนที่อยากมาเรียนรู้ มีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้น หรือเข้าไปเรียนรู้โลกใหม่ เรียนรู้สิ่งต่างๆมา มันมีข้อเปรียบเทียบ มันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขา ว่าใครคือคนที่ห่วงใย ว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดในวันนั้นก็ได้นะ ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาแก้ไขและปมและปัญหา เขาขาดคุณไม่ได้ เขาเอาคุณออกจากความคิด เขาเอาคุณออกจากความรู้สึก ของเขาไม่ได้นะ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบมองแอบสืบแอบส่อง คุณอยู่ Page of Swords เนี่ย คือการที่เขารู้ถึงทุกโปรไฟล์ ทุกถึงทุกเรื่องราวของคุณในตอนนี้ก็ได้นะ หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คอย ถามคนที่คุณรู้จักมาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่หนึ่งดาบนะครับ ความจริง ความชัดเจนนะ การ move on ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลัง ให้วันเวลาที่เนิ่นนานสักเพียงใดเขาก็ยังลืมสิ่งดีๆ ที่มีคุณไม่ได้นะเป็นไพ่แห่งการ move on เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้เหมือนเขากำลังฝ่าฟันกับคลื่นลมและปัญหาในตอนนี้ของเขาอยู่ก็ได้เป็นมรสุมก็ได้นะมีพลังงานไพ่ เจ็ดถ้วยนะครับคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยมีร่วมความฝันเคยร่วมความหวังด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Eight of Cups นะโอกาสในการเริ่มต้นใหม่มีไพ่พลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึงความโหยหามีคนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากในค่ำคืนนี้นะเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงคุณเป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีพลังงานไพ่ Queen of Wands ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะสามไม้เท้าเนี่ยคือพลังงานไพ่การที่มีความหวังร่วมกันการขยับขยาย ต่างๆด้วยกันก็ได้นะมีพลังงานไพ่ควีนด้วยความรู้สึก ที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้สึกถึงความรู้สึกลึกๆของเขาในวันที่คุณได้พบเจอเขาอีกสายตาที่อ่อนโยนสายตาที่แคร์กันสายตาที่ รู้สึกถึงความจริงใจในวันที่ได้มาพบเจอกันในวันที่เราได้เดินร่วมในเส้นทางเดินกันอีกครั้งหนึ่งการมีแบบแผนการมีเป้าหมายเดียวกันกับคุณนะในตอนเนี้ยมีคนที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ความคิดถึง ในตอนนี้ของเขานะอ่าเขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณ แต่คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองในความรู้สึกของคุณว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนที่เคยทำให้ผิดหวังเสียใจ อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าในตอนนี้เป็นพลังงานไพ่ King of Swords คุณจะเป็นคนที่กำหนดและตัดสินใจในทุกการตัดสินใจของคุณจะเป็นคุณที่กำหนดเส้นทางแห่งอนาคตด้วยตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่หก หกถ้วย คนเก่าๆคนเดิมๆหวนคืนหวนกลับในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่รู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไงมีคนที่รู้แล้วว่าความผิดหวัง ความเศร้าความเสียใจเป็นยังไงความทุกข์ทรมานใจเป็นเช่นไรในวันที่ขาดคุณไปในตอนนี้มีคนที่วางแผนที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ขอโอกาสขอสิ่งดีๆในวันนั้นที่ไม่เคยแคร์ที่ไม่เคยเห็นค่าในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่แคร์กับความรู้สึกในวันที่เดินจากเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดในวันนี้ก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจนะเหน็บหนาวอ้างว้างในวันที่ไม่มีคุณนะ ในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เขาเป็นฝ่ายที่เฝ้ารอรอคอย ในโอกาสที่คุณจะมอบให้เขาในตอนเนี้ยมีพลังงานไพ่เดวิลเนี่ยคือพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่รู้สึกถึงความผิดในวันนั้นก็ได้นะเป็นให้การรอคอยการเฝ้ารอ การพบเจอการร้อนรนอยากกลับมาพบเจอกับคุณ เร็วๆก็ได้นะ เป็นไพ่แห่งการที่มีคนคนหนึ่งที่กลับมาง้อขอคืนดี ขอโอกาสอยากกลับมาเห็นความ สุขอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มในวันที่เคย มีรอยยิ้มด้วยกัน ในวันที่เคยมองตาแล้วรู้ใจกันในวันนั้นก็ได้นะอ่า ขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords นะ เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งการก้าวผ่านกับเรื่องราวและอุปสรรคและปัญหา คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นพลังงานการที่เรายังมีพลังงานไพ่ความไม่เข้าใจกันอยู่ก็ได้นะ หรือต่างฝ่ายต่าง มีพลังงานไพ่ความเข้มแข็ง อาจจะเป็นการที่คุณอาจจะดูถึงดูถึงความรู้สึกในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Fool นะครับ การเริ่มต้นการหลุดพ้น หรือในวันเวลาที่ไม่มีคุณแล้ว ขาดคนที่เคยร่วมฝ่าฟัน ขาดคนที่เคยร่วมฝ่าฟันต่ออุปสรรค และเผชิญทุกปัญหาไปด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่ Page of Pentacles นะครับ เป็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใส โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะ Queen of Cups ราชินีถือถ้วย ถ้วยแห่งสายน้ำ ถ้วยแห่งความรู้สึก หรือมีคนที่กลับมาง้อขอคืนดี คอย take care คอยห่วงใยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ความรู้สึกที่ผูกมัด ความรู้สึกที่ผูกพัน ความเข้าใจในหัวอก ของ คุณและเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นการหวาดระแวง หรือมีคนที่หวาดระแวงกับการกระทำ หรือมีคนที่กำลังแอบมองคุณอยู่เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายนะ มีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นใหม่ มีไพ่ของห้าไม้เท้าปัญหานะครับ เป็นพลังงานไพ่ Judgment ผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำนะคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสนะ เป็นไพ่แห่งการที่กลับมาพบเจอกัน การกลับมากอดกับความรู้สึกกันไว้อีกครั้งหนึ่งนะ เป็นไพ่ของ Six of Cups นะครับ เป็นพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆ คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันเดิม ที่มันคงหวนกลับคืนไปไม่ได้ มีคนที่จะวนกลับ มีคนที่จะหวนคืนนะ เป็นไพ่แห่งการที่ในวันที่เขามาพบเจอกับคุณในวันเวลาปัจจุบัน เขาจะใช้วันเวลาในปัจจุบัน เขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวัน เขาอยากกลับมาชัดเจน เขาอยากกลับมาขอโอกาส คุณคือสิ่งดี คุณคือโอกาสดี ที่เขาทำให้โอกาสดีในวันนั้นต้องหลุดกันออกไปนะ เขาอยากให้คุณศรัทธาในเรื่องความรักที่เขาจะมอบให้คุณอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขายังมีพันธะผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดอยู่นะ คู่คนที่คุ้นเคย คนที่เกื้อกูล คนที่เคยร่วมอธิษฐานขอพรร่วมกันมาในวันนั้น ความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ความรู้สึกที่ผูกพัน ความรู้สึกที่รักกัน ความรู้สึกที่เข้าใจกันนะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ